คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีผลิตภัณฑ์อาหารดีๆ จากโครงการวิจัยเรื่องการยกระดับนวัตกรรม อาหารจากโคขุนเชิงพาณิชย์ สู่ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย เพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจชุมชน มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน
โครงการวิจัยนี้เป็นโครงการวิจัยต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีที่ 2 ในปีแรกเนี่ยเรามีปัญหาหรือ pain point ของสหกรณ์การเกษตรหนองสูง ก็คือว่าทางสหกรณ์เนี่ยมี by-product ที่ได้จากการผลิตไม่ว่าจะเป็นหนัง หางเนื้อส่วนรอง เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีมูลค่าตกต่ำดังนั้นจึงกำเนิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้พัฒนามาเนี่ยเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้มีอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้น แล้วก็ให้มีคุณค่าทางโภชนาการ ส่วนในปีที่2เนี่ยค่ะก็จะเป็นงานในเรื่องของการต่อยอดเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นแบบเหล่านั้นนะคะได้มาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ โดยยกระดับทางด้านมาตรฐานการผลิตแพคเกจจิ้งแล้วก็มีการศึกษาทางด้านการตลาด
คราวนี้อยากจะลองมาสาธิตวิธีการทำอาหารดู แอบกระซิบก่อนนะคะว่าอย่าทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ แคบวัวของเรานะคะ ตอนนี้ยังเป็นแคบวัวดิบอยู่ วิธีการทำง่ายมาก ซึ่งเราจะเอาเข้าไปทอดที่หม้อทอดลมร้อนค่ะ ผลิตภัณฑ์แคบวัวทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย 1 2 3 หลังจากนั้นนะคะอยากจะเอาเข้าที่หม้อทอดลมร้อนที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสค่ะ เป็นเวลาแค่ 3 นาทีก็พอค่ะ หรือมันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้น นั่นก็คือแคปโคขุนแบบเป็นซองแล้วค่ะแม่ ถ้าเกิดใครไม่อยากทอดเองหรือว่าไม่อยากอบเองนะคะ แนะนำเป็นแบบซองเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นซุปหางวัว แกะซองออกมา ใช้กรรไกรตัดไปได้เลย จากนั้นนะคะ เทไปที่ถ้วยกระเบื้อง โหได้เยอะมากทุกคน ซึ่งการเวฟนะคะเราจะใช้ที่อุณหภูมิ 800 วัตต์ เป็นเวลาแค่ 2 นาทีก็พร้อมทานได้แล้วค่ะทุกคน แคบวัวของเรา ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนแคบวัวที่หยา ทุ่มทุนกับการกดหม้อทอดลมร้อนนั้นออกมาแล้วเรียบร้อยสีหน้าตาน่าทานมาก ซุปหางวัวเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาทีเราทำอาหารเสร็จไปแล้ว 2 อย่าง ซุปหางวัวจากใจของคนที่ทำอาหารไม่เป็น ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน เสร็จไปแล้ว 2 เมนู ไปกันต่อเลยค่ะกับเมนูต่อไปก็คือสเต็กนั่นเอง สเต็กเนื้อบดโคขุนตัวนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคือตัดซองเลย สามารถเวฟได้พร้อมกับบรรจุภัณฑ์ได้เลย โห สะดวกมาก เราก็ตัดไปที่ซองนะคะ เล็กน้อยประมาณนี้ แล้วก็เวฟค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การเวฟก็คือใช้ที่อุณหภูมิ 800 วัตต์ แล้วก็เวฟแค่ 2 นาที พร้อมทานได้เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะคะ คู่สายแม่บ้านสายเนื้อแน่นอนนั่นก็คือผงปรุงรสโคขุน ต้ม ผัด แกงทอด และเมนูที่อยากจะมาสาธิตวันนี้ นั่นก็คือแจ่วฮ้อนค่ะ และวิธีทำก็คือง่ายมากทุกคน น้ำ1ลิตรใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งน้ำที่ใช้นะคะหม้ออยากใช้เป็นแบบ 2 ฝั่ง แต่ละฝั่งนั้นจะใช้น้ำทั้งหมด 1 ลิตรค่ะอ๋ออย่าลืมบอกสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มสำหรับสายเนื้อนั้นใครๆก็รู้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่าพลาดนะคะ เตรียมน้ำเสร็จแล้ว ปรับไปที่ความร้อนสูงสุดได้เลยค่ะ ซึ่งจำนวนที่ใช้นะคะ เราจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตร น้องจะสามารถเป็นแจ่วฮ้อนที่เราไปทานตามร้านได้จริงๆ ปิดฝา แล้วก็รอ เรามาดูกันค่ะว่าสเต็กของเรานั้น ไหนดูซิ ซึ่งสเต็กเนื้อโคขุนนะคะ เขาจะมีน้ำซอสเกรวี่เข้ามาให้ด้วย น่าทานมาก แล้วเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำเกรวี่นะคะ นี่ สเต็กของเราเสร็จภายใน 2 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะจ้าดาและตอนนี้น้ำซุปโคขุนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากทุกคน และสำหรับใครนะคะที่กำลังดูแลสุขภาพหรือมองหาอาหารที่โซเดียมต่ำผงปรุงรสโคขุนตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เพราะเป็นสูตรที่ลดโซเดียมลงเรียบร้อยแล้ว นี่ น่าทานมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วฮ้อนโคขุนจากผงปรุงรสโคขุน ง่ายๆทำได้ที่บ้าน ตอนนี้อาหารทั้ง 4 อย่าง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที หาซื้อได้ไม่ยากเลยค่ะ ที่สหกรณ์การเกษตรหนองสูงจำกัด จังหวัดมุกดาหาร หรือถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ อยากจะถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ก็สามารถขึ้นที่คอนแทคอาจารย์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อยากไม่ไหวแล้ว อยากกินเหรอแม่มันหิวเขาแล้ว วันนี้อยากขอตัวไปอีสแจ่วฮ้อนกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย